สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันตามปกตินะคะแล้วก็ตอนไม่ปกติก็อัปเดตข่าวซุบซิบของวงการบันเทิงจีนกันนะคะ <laughs> สำหรับในวันนี้แอดหวานมีข่าวซุบซิบนอกของจ้าวลู่ซือนะคะคุณเจิ้งเย่เฉิงคุณเหรินจงคุณซุนเซียวเซียวแล้วก็มีอักษรย่อคำใบ้มาให้เพื่อนๆแบบได้เดากันว่าเป็นใครหน้าอะไรยังไงเออ <laughs> ในวงการซุบซิบของจีนก็มีเช่นเดียวกันเนาะนึกถึงแบบแนวแนวพี่เต๋าทีวีพูหรือว่านายเอนเตอร์เทนเมนต์อะไรเงี้ยที่เมืองไทยก็มีหรือไม่ก็จะเป็นอีซอขยี้ข่าวอะไรเงี้ยในเมืองไทยเนาะที่จีนเขาก็มีเหมือนกันนะคะเรามาดูข่าวแรกกันเลยค่ะข่าวนะคะที่ว่าจ้าวลู่ซือจะยกเลิกสัญญาแล้วก็ออกมาดูแลตัวเองนะคะคือออกมาทำสตูดิโอของตัวเองนั่นเองค่ะก็มีบล็อกเกอร์นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นจอมนินทาคนหนึ่งมาเปิดเผยข่าวนะคะว่าจ้าวลู่ซือนั้นกำลังจะออกจากบริษัทเอเจนซี่ Galaxy Cool Entertainment นะคะดังนั้นจึงมีการแบบขึ้นเป็น Hot Search ขึ้นมาเลยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะคะแฮชแท็กก็จะเป็นประมาณว่าจ้าวลู่ซือยกเลิกสัญญาของเธอนั่นเองค่ะซึ่งหลังจากที่เหล่าบรรดาเนติเซนจีนเนาะชาวเน็ตได้เห็นข่าวนี้ก็ทำให้หลายๆคนก็นึกไปถึงอาการป่วยกระทันหันของเธอเมื่อปลายปีที่แล้วซึ่งในขณะนั้นอาการของเธอถูกพูดถึงแบบเกินจริงแล้วก็มีการนำไปโฆษณาในหลายๆทางเลยนะคะแล้วก็มีการคาดเดากันว่าสิ่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นการกระทำเพื่อสร้างกระแสความนิยมต่อสาธารณชนเพื่อหวังจะยกเลิกสัญญานั่นเองพูดอีกอย่างก็คือเหมือนกับแบบจ้าวลู่ซือกำลังเอาความเจ็บป่วยของเธอมาพนันกับเกมนี้นะคะที่จะแบบยกเลิกสัญญากับ Galaxy Cool นะคะแต่จริงๆแล้วไอ้เกมเนี้ยจริงๆในในส่วนของข่าวเขาบอกว่ามีอยู่จริงแต่ว่าเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่บริษัทเอเจนซี่ Galaxy Cool Entertainment ค่ะแต่ว่าเป็นปัญหาจากละครเรื่องใหม่ที่เธอกำลังถ่ายทำอยู่ต่างหากไอ้ Almost Love นะคะเหตุผลก็คือหลังจากที่จ้าวลู่ซือนั้นได้เข้าร่วมในการถ่ายทำแล้วเนี่ยก็คืองานกำกับไม่ใช่ผู้กำกับเติ้งเคอเลยคือคุณจ้าวลู่ซือไม่เคยได้พบกับคุณเติ้งเคอเลยเอาง่ายๆกลายเป็นว่าเป็นผู้กำกับนอกรายชื่อที่ไม่ได้แบบไม่เคยไม่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่น้องจ้าวลู่ซือได้รู้มาก่อนนั่นเองค่ะบุคคลในรายชื่อที่แท้จริงไม่ได้เข้ามาร่วมการถ่ายทำค่ะซึ่งอันที่จริงนะคะทีมงานเองก็ยังบอกด้วยว่าสถานการณ์แบบนี้จริงๆเกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันเพราะว่าผู้กำกับส่วนใหญ่ที่มีผลงานใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็จะโดนอ้างชื่อแบบนี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีสถานการณ์ที่ต้องเปลี่ยนบทไปเปลี่ยนบทมาค่ะซึ่งบังเอิญว่ามันตรงกับช่วงที่ตอนนั้นจีนก็เริ่มมี โรคระบาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งมันไม่ใช่โควิดแต่มันเป็นเหมือนสายพันธุ์ที่ดัดแปลงที่กลายพันธุ์ไปจากโควิดอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งทำให้การดำเนินการบางอย่างนั้นนะคะตั้งใจไว้จริงๆแต่ว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่งก็แบบมันต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยเพราะแบบประสานงานกันก็ไม่ดีด้วยดังนั้นทางทีมงานนะคะของเจ้าลู่ซือเองก็พยายามที่จะเจรจาเงื่อนไขต่างๆให้มันดีขึ้นมานั่นเองเพราะว่าบทละครอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้มีความสอดคล้องแล้วก็ไม่เหมือนกับที่ได้ตกลงกันมานะคะดังนั้นแล้วในข่าวกอสซิบก็จะบอกประมาณว่าบริษัทเนี่ยก็คือยืนเคียงข้างเจ้าลู่ซือมาโดยตลอดในในกระบวนการนี้นั่นเองค่ะดังนั้นการยกเลิกสัญญากับทาง Galaxy Cool นั้นจึงเป็นเรื่องเท็จนะคะแม้ว่าแฟนๆของศิลปินนั้นจะรู้สึกมาโดยตลอดว่าเอ้ยบริษัทนี้ไม่ค่อยดูแลเจ้าลู่ซือเท่าไหร่ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้จัดแล้วก็วางแผนการทำงานของเจ้าลู่ซืออย่างเหมาะสมแล้วก็ไม่ได้ดูแลสุขภาพของเธอเป็นอย่างดีแล้วก็หลายคนก็หวังว่าศิลปินจะยกเลิกสัญญาแล้วก็ออกมาทำคนเดียวคือออกมาดูแลตัวเองนะคะแต่เท่าที่เขาอ้างว่าลูกพี่ลูกน้องของฉันที่รู้ก็คือบล็อกเกอร์ที่เป็นข่าวซุบซิบซุบซิบเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าเท่าที่วงในบอกเขาเนี่ยเขาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าลู่ซือแล้วก็บริษัทเอเจนซี่ของเธอนั้นยังคงราบรื่นดีแล้วก็เวลาที่เหลืออยู่ในสัญญานั้นมันก็ไม่ได้นานเกินไปนะคะก็คือประมาณแค่ไม่เกินสองปีเท่านั้นดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่เจ้าลู่ซือจะต้องมาเสียเงินเพื่อที่จะรีบหนีไปจากบริษัทเอเจนซี่นี้นะคะทีนี้ก็มีการพูดถึงว่าทุกคนจะต้องรู้นะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ศิลปินหนีไปกลางคันเนี่ยบริษัทนายหน้าหรือว่าเอเจนซี่ส่วนใหญ่ในแวดวงก็จะทำสัญญาที่มีความเข้มงวดพร้อมกับเงื่อนไขแอบแฝงเนาะตัวเล็กตัวน้อยในสัญญาเต็มไปหมดเลยนะคะหลายปีก่อนก็จะมีเคสของศิลปินอย่างคุณเฉินซูเฉิงที่ต้องการยกเลิกสัญญาค่ะแล้วก็ค่าปรับสำหรับการละเมิดสัญญาของคุณเฉินซูเฉิงในตอนนั้นคือ สองหมื่น ล้านหยวนนะคะก็ไม่ต้องพูดถึงศิลปินที่ตอนนี้เจ้าลู่ซือแบบดังขนาดนี้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นหากเจ้าลู่ซือต้องการจะยกเลิกสัญญาจริงๆมันก็ไม่ได้แบบออกไปอย่างง่ายๆนะคะเรียกได้ว่าจะต้องโดนเขาเรียกแบบเปรียบเทียบว่าจะต้องโดนถลกหนังทั้งเป็นแน่ๆเลย <laughs> เอาละค่ะก็สำหรับข่าวซุบซิบอันนี้เราก็สรุปได้เนาะว่าทางด้านของเหมือนกับทางเอเจนซี่เองก็ยืนเคียงข้างเจ้าลู่ซือมาโดยตลอดแล้วก็จุดที่ทำให้เจ้าลู่ซือป่วยจริงๆก็คือเรื่องราวของการเข้าไปถ่ายทำละครเรื่อง Almost Love ณ จุดนี้เราก็ฟังเสียงฟังหูไว้หูแล้วกันเพื่อนๆเพราะว่าเราดูจากเขาเรียกอะไรจากความผอมของน้องเจ้าลู่ซือมันไม่ได้เริ่มจากเรื่องนี้นะมันเริ่มจากเรื่องอื่นแต่ว่ามันอาจจะแบบมีความกดดันมากขึ้นมีแรงเขาเรียกว่าความไม่สบายใจจนส่งผลกระทบต่อต่อร่างกายหนักที่สุดก็คือตอนที่มาถ่ายทำเรื่องนี้ก็เป็นไปได้อ่ะต่อข่าวต่อมานะคะว่าคุณเจิงเย่เฉิงนะคะพระเอกสุดหล่อน่ารักนิสัยดีของพวกเรานะก็จะมีความสัมพันธ์ใหม่หรือไม่เออเขาใส่เครื่องหมาย โอ้ยจริงๆแล้วด้วยอายุของคุณเจิงเย่เฉิงเนี่ยเขาจะมีแฟนก็เรื่องของเขาเถอะ <laughs> แต่อะไรก็ตามแต่อะไรก็ตามมันก็กลายมาอยู่ในหน้าบอร์ดของข่าวซุบซิบเนาะบางสื่อนะคะก็ได้รายงานภาพถ่ายนะคะแฮชแท็กเจงเฮ่อเฉิงเจงเย่เฉิงแล้วก็หญิงสาวที่กำลังจูงมือกันเดินเพื่อนๆ <laughs> ก่อนจะกลับบ้านด้วยกันนะคะพร้อมกับบอกว่าความสัมพันธ์ใหม่ของเขาถูกเปิดเผยนั่นเองค่ะก่อนอื่นนะคะตอนนี้ก็คุณเจงเย่เฉิงอายุเกินสามสิบแล้วแล้วก็ดังนั้นการมีแฟนถือว่าเป็นเรื่องปกติเป็นอย่างยิ่งนอกจากนี้แล้วเขายังไม่ใช่แบบไม่ใช่ไอดอลสายปัจจุบันแล้วอะคือเขาเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วนั่นเองนะคะดังนั้นแล้วเขาก็จะได้รับผลกระทบที่น้อยกว่าน้อยกว่าคนอื่นๆนิดนึงก็คือหมายความว่าคุณเจงเย่เฉิงนั้นนะคะผลงานของเขาก็ไม่ได้แบบต้องเป็นพระเอกไปซะทุกเรื่องเขาก็ยังเป็นพระรองอยู่แล้วก็แบบเอาง่ายๆคือไม่ได้มีแบบแฟนคลับที่คลั่งเยอะเท่าไหร่สำหรับคุณเจงเย่เฉิงแต่ว่าให้ให้ความรักความชอบเขาในเรื่องของผลงานมากกว่านะคะดังนั้นจึงไม่มีผลกระทบเวลาที่มีภาพเอ่อจะใช้คำว่าภาพหลุดได้ไหมเออภาพที่เขาแบบจูงแขนเดินกับผู้หญิงคนไหนอะไรแบบนี้มันถึงวัยเขาแล้วนั่นเองค่ะประเด็นที่ถกเถียงกันเพียงประเด็นเดียวก็คือนะคะข่าวลือที่เคยมีบอกว่าคุณเจงเย่เฉิงนั้นคือแอบแต่งงานแล้วก็มีลูกอ่ะมีมานานแล้วนั่นเองดังนั้นพอภาพที่เขาจูงมือหญิงสาวคนนี้แบบมันหลุดออกมาบนโซเชียลมีเดียก็เลยทำให้หลายๆคนนะคะรู้สึกว่าเอ๊ะยังไงคือเขาเลิกกับเออเขาหย่ากับภรรยาแล้วเหรออะไรอย่างนี้นะคะแต่เน้นนิดหนึ่งเน้นนิดหนึ่งไอ้ข่าวที่ว่าคุณเจงเย่เฉิงแอบไปแต่งงานแล้วก็มีลูกมันเป็นข่าวลือนะเพื่อนๆไม่เคยมีการยืนยันจากใครเลยจากใครเลยสักอย่างไม่มีแล้วก็แม้กระทั่งบริษัทที่ดูแลนะคะเอเจนซี่ที่ดูแลคุณเจิ้งเย่เฉิงอยู่ก็ไม่เคยยืนยันเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยนะคะเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นเองค่ะดังนั้นแล้วนะคะแน่นอนว่าพอคนยังฝังใจกับข่าวลือณจุดนั้นพอได้เห็นรูปที่มันถูกโพสต์ขึ้นไปบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียก็ทำให้บางกลุ่มก็ให้ความคิดถึงเอ่อความคิดเห็นเชิงลบนั่นเองค่ะเดี๋ยวแอดหวาน เล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึงคือข่าวลือเนี่ยมันมีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วล่ะคือมันมีปาปาลัสซี่เนาะตอนนั้นคุณเจงเย่เฉิงก็กำลังมีผลงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แสดงจีน costume โบราณกับเออน้องเจ้ารู้สื่ออะไรเงี้ยก็กำลังแบบเออกำลังมีชื่อเสียงในตอนนั้นปาปาลัสซี่ก็ไปตามเขาแล้วก็ไปเจอในปี สองพันสิบเจ็ด ว่าคุณเจิ้งเย่เฉิงนั้นกำลังรับประทานอาหาร ตอนเย็นดินเนอร์กับหญิงสาวสวยคนหนึ่งแล้วจากนั้นก็คือเข้าโรงแรมไปด้วยกันเพราะฉะนั้นทุกคนก็โอ้ข่าวกระพือขึ้นมาว่าทั้งคู่นี้อืมแน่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 แต่ว่าตอนนั้นก็คือสงสัยกันว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะอยู่ในสถานะแฟนเท่านั้นนะนี้ในเดือนกันยายนปี สอง พันสิบเก้า ค่ะ ก็กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้นะคะอืมยังคงโพสต์รูปเต็มคือเต็มไปด้วยรูปของเจงเย่เฉิง แล้วก็เป็นรูปที่เธอนั้นตั้งครรภ์เพื่อนๆ คือ คือเรียกได้ว่าเหวยป๋อของเธอผู้นี้ก็คือมีรูปของเจงเย่เฉิง แล้วก็มีรูปที่แบบเธอตั้งครรภ์ด้วย ดังนั้นแล้วก็เลยทำให้มีชาวเน็ตบางส่วนก็เปิดเผยว่าเออ เจงเย่เฉิงคงจะแต่งงานแล้ว แล้วก็มีลูก แล้วภรรยาของเขาเป็นคนหูหนาน เออ ไปอย่างนี้เลยนะ ไปยาวๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีรูปถ่ายของของที่เขาฮิตๆกันน่ะ คนเราถ้าไปจดทะเบียนส่วนใหญ่จะอย่างน้อยก็ชูสองเล่มสีแดงใช่ไหมก็ก็ไม่มี แต่ว่า แต่ว่าเขาคงเข้าใจกันไปว่าเอออาจจะต้องเป็นลูกของคุณเจิงเย่เฉิงแน่ๆเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้เนาะทางด้านของเอ่อรูปภาพอะไรเงี้ยคือฝ่ายหญิงก็โพสต์เยอะมากค่ะ ก็แบบว่ามีรูปเด็กเนาะที่ไปด้วยแล้วก็เป็นเอ่อเขาไปกันสามคนอะไปงานวันเกิดของลูกของญาติอีกคนหนึ่งเอาง่ายๆก็ครอบครัวของฝ่ายหญิงสาวดังกล่าวนะคะ ก็ยังโพสต์รูปที่มีเจงเย่เฉิงอยู่ในอยู่ในเฟรมเดียวกันน่ะขึ้นไปอีกนะเพื่อนๆอืม <laughs> จากนั้นนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนก็เออทุกคนก็เลยแบบโฟกัสว่ามันต้องจริงแน่ๆเลย เขาคงจะแบบมีลูกแล้วมีเมียแล้ว ก็เลยใช้คำว่าแต่งงานไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเอ่ออย่างไรก็ตามค่ะ ส่วนของสิ่งที่เป็นข่าวตามมาเนาะเหล่าบรรดาแฟนคลับที่จีนของคุณเจงเย่เฉิงนั้นก็เคยขึ้นมาพูด แต่ก็ไม่มีใครแบบ ไม่มีใครแบบไปยืนยันว่าจริงหรือเปล่า เขาบอกว่าตัวของคุณเจงเย่เฉิงกับคุณแม่ของเด็กนะคะ แยกทางกันมานานแล้ว แล้วก็ตอนนี้คุณแม่ของเด็กนั้นก็ใช้ชีวิตคู่กับผู้ชายคนใหม่อย่างมีความสุขเช่นเดียวกัน แล้วก็ลูกนะคะ ลูกอยู่กับทางคุณแม่นั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านคุณเจงเย่เฉิงก็มีหน้าที่ในการจ่ายค่าเลี้ยงดูนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามความรับผิดชอบที่มีต่อลูกนั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องบ้านพังอะไรประมาณนี้ <laughs> เออ ก็เป็นการเลิกกันด้วยดีนะคะ แล้วก็แบบคือไม่มีคำว่าเคยแต่งงานมาก่อน อาจจะแบบคือแฟนกันคบกันแล้วก็มีมีลูกเลยมั้งเพื่อนๆอืมถ้ามีไอ้เล่มอะหวานว่าทางฝ่ายหญิงก็ต้องโชว์แล้วสิ เพราะปกติทางฝ่ายหญิงเขาโพสต์เพียบๆเลยนะคะ นี่ก็ต้องเน้นอีกทีว่าคุณเจงเย่เฉิงของพวกเราไม่เคยมีประวัติที่ไม่ดีนะ ประวัติด้านมืดของเขาก็ไม่มี แต่ว่าเส้นทางทางอาชีพของเขาเนาะมันก็ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่ คือไม่ค่อยจะมีโปรเจกต์ที่ดีๆเข้าไปหาเขา แต่ถามว่าเขาเป็นคนมีความสามารถไหม คุณเจงเย่เฉิงเป็นคนที่มีความสามารถมากนะคะ แล้วก็สิ่งที่เรียกว่า hobby ของเขาก็คือเป็น professional เลย นั่นก็คือการเป็น stunt หรืออะไรแบบนี้เขาเก่งมากในเรื่องของคิวบูนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นศิลปินอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็เคยมีประสบการณ์ในการมีปัญหากับเอเจนซี่เนาะ แต่ก่อนนะเขาเคยอยู่ในค่ายเดียวอยู่ในเอเจนซี่เดียวกับคุณหมาเทียนอี้อ่ะเพื่อนๆเซิงเซียชิงคงนะคะ ก็เขาโดนพักงานไประยะหนึ่ง เพราะว่าปัญหาจากเรื่องสัญญานั่นแหละ ความก็มีมีให้พวกเราได้เห็นบ่อยๆเนาะอย่างน้องซ่งเหวยหลงก็เคยมีปัญหากับเอเจนซี่ของตัวเองเนาะนี่ก็กรณีคล้ายๆกันนะคะ ซึ่งก็ต้องทำให้เขาก็ต้องหยุดเพราะว่าทางเอเจนซี่ไม่ยอมป้อนงานให้เขางานโปรเจกต์ดีๆก็ไม่ให้ทำให้เขาหายไปนานอะโอ้หายไปปีกว่าเลย ก็ทำให้ไม่มีผลงานออกมาแล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่นะคะ ก็อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นช่วงฟื้นตัวแล้วกัน ที่ออกไปนานๆ ไม่มีใครเห็นอะไรเงี้ยไม่มีผลงานออกมาคนก็จะเลือนๆไปใช่ไหมก็ต้องกลับมาค่อยๆ เริ่มสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหวานว่าน่าจะเป็น สอง ปีนี้ที่มีงานออกมาให้พวกเราได้เห็นบ้างแล้วนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูข่าวซุบซิบของคุณเหรินจง แล้วก็คุณซุนเซียวเซียวกันค่ะ ก็ ข่าวนักข่าวเขาก็เขียนว่าเอ๊ะทั้งคู่นี่แต่งงานกันแล้วหรือเปล่านะ แล้วก็น่าจะกำลังมีลูกนะใส่เครื่องหมายคำถามเอาไว้ <laughs> คุณเหรินจงนะคะ แล้วก็คุณซุนเซียวเซียวค่ะ ก็เรียกได้ว่าน่าจะมีลูกกันแล้วแหละทั้งคู่นะคะก็ชาวเน็ตจำนวนมากยังคงใช้เครือข่าย ทูจี สองจี คือแซวแซวว่าบางคนก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ช้าอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ที่จีนรู้สึกจะ เจ็ดจี แล้วไหมเพื่อนๆเออเขาบอกว่าคนที่ยังไม่รู้เรื่องก็น่าจะอยู่ในเครือข่าย สองจี อะไรประมาณนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะคู่นี้เขาเป็นคู่รักกันมานานแล้วเพื่อนๆค่ะ ดังนั้นถ้าเขาจะมีลูกมีอะไรก็ก็คงไม่แปลกนะ <laughs> เขาคบกันมาข่าวอ่ะมันดังมาเอ๊ะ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 กันมาตั้งแต่ สองพันสิบเก้า แล้วล่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็คงจะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วแหละเออถ้าดูทรงแล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันสิ่งที่มันกลายมาเป็นเรื่องกอสซิบก็เพราะว่าเขายังไม่เคยประกาศแต่งงานกันเพื่อนๆ แต่เขาเหมือนกับแบบคบกันอยู่ แต่เขาไม่ได้ประกาศแต่งงานแล้วทีนี้ก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะในในช่วงนั้นด้วยความที่เป็นคนดังเนาะคุณเหลินจงกับคุณซุนเซียวเซียวก็เรียกได้ว่าชื่อเสียงของทั้งคู่ก็ก็ drop ลง แล้วอีกอย่างหนึ่งทางฝ่ายหญิงนะคะ คุณซุนเซียวเซียวเองก็มีเพื่อนในแวดวงเป็นผู้ชายอ่ะเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็โอ้โหบอกเลยว่า ว่ามีข่าวกับหลายคนน่ะไม่ว่าจะเป็นอ่ะไม่ว่าจะเป็นคุณหลี่เซียง คุณเจิ้งข่ายก็อยู่ด้วย <laughs> คุณเฉินเซียงนะคะ คุณหยวนหง คุณหมาเทียนอี้ แล้วก็เก้าล้อเก้าเลย คืออาจจะเป็นเพื่อนก็ได้เพื่อนๆ แต่ว่า นักข่าวเขาก็แบบเห็นถึงความสนิทสนมเนาะเวลาถ่ายลงถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้อืมก็เลยทำให้เธอไม่รุ่งเออเธอไม่รุ่งในวงการบันเทิงสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นแล้วต่อมาก็ยังมี มีรูปที่ผู้ช่วยของเธอค่ะ ปล่อยภาพออกมาบนโซเชียลมีเดียเป็นภาพเธอที่นอนในอ่างอาบน้ำอีกด้วยนะคะ แล้วก็มีทัศนคติที่ไม่ดีต่อพนักงานที่ที่ให้บริการเธอนั่นเองค่ะ ก็เป็นเรื่องเป็นราวแหละเพื่อนๆ ดังนั้นเราก็เลยไม่ไม่ลุ่งเอาง่ายๆ แต่ก็สวยอยู่นะ ก็สรุปแล้วนะคะ สรุปแล้ว ไม่ไม่ได้มีแปลกความแปลกใจอะไรนะคะ เหรินจงกับซุนเซียวเซียวเขาจะมีลูกด้วยกันก็โอเค ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพวกเราอยู่แล้ว เออ แต่ว่ามีปัญหากับข่าว gossip ของจีน เพราะว่าคู่นี้เนี่ย อืม เขาไม่ได้ประกาศว่าแต่งงานกัน แต่เขาก็คงทุกคนเอ๊ะอยู่แล้วว่าเขาน่าจะอยู่ด้วยกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ผู้หญิงทางผู้หญิงก็มีข่าวเฉามาโดยตลอดอะไรแบบนี้ เขาก็เลยต้องใส่เครื่องหมาย question mark ไว้ เพราะว่าฝ่ายหญิงเขาท้องไง ก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็gossip กันว่าน่าจะท้องกับคุณเหรินจงนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ อ่า ทีนี้ข่าวที่สี่ที่เอามาฝาก เป็นข่าวซุบซิบดาราชายนะคะ ตัวอักษรย่อตัว H ค่ะเพื่อนๆ เออ เขาบอกว่าคนนี้มี มีฮาเลมกันเลยทีเดียวนะคะคำใบ้ คำใบ้ก็คือ นักแสดงคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถมาก เขาทำเงินได้มากมายในวงการบันเทิงนะคะ ด้วยการตลาดแล้วก็ความสามารถของเขา เป็นเพราะเหตุนี้เนี่ยหลายคนก็จึงให้ความสนใจนะคะ แล้วก็สนใจในความสามารถแล้วก็ผลงานของเขา แต่ว่าไม่ค่อยสนใจตัวละครของเขา อันที่จริงแล้วดาราชายอักษรย่อตัว H เนี่ยเป็นคนเจ้าชู้มากเลย ในมุม private ของเขาเนาะ ไม่เพียงแต่มีภรรยาหลายคนเท่านั้นนะคะ แต่ว่า ทุกๆคนที่เป็นผู้หญิงของเขานั้นจะอาศัยอยู่ในอาคารชุดเดียวกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งจุดนี้ จุดนี้นะคะ นักข่าวก็ไปแงะมาแงะมาอ่ะนี้ทีนี้เนี่ยก็บอกว่าเขานั้นมีลูกสาวที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ แล้วก็แน่นอนว่าชื่อเสียงดีด้วยนะคะ แต่งงานแล้วมีภรรยาหลักด้วย <laughs> แล้วก็อย่างไรก็ตามนักข่าวก็ไปอืมไปซุบซิบมานะคะว่าชุมชนที่ที่อยู่กับผู้หญิงคนอื่นๆ ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหลักเนี่ยคือแต่ละแต่ละบ้านแต่ละอะไรเงี้ยแต่ละบ้านแต่ละที่อยู่ของเขาอยู่ห่างกันไม่เกินห้าร้อยเมตรนะคะ ดังนั้นแล้ว <laughs> เขาก็ถามว่า คือเขาก็เล่าว่าพระเอกหนุ่มคนนี้ที่ตัวอักษรย่อตัว H เนี่ยนะคะภรรยาหลักคนแรกของเขานั้นคือเขาคบกันมาตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ ก็พอเอ่อพอจบมหาลัยเขาก็แบบอยู่ด้วยกันเลยเนาะแต่งแบบจดทะเบียนจดทะเบียน แล้วก็ความสัมพันธ์ของพวกเขาคือเรียกได้ว่า เออตั้งครรภ์แล้วก็มีกำเนิดลูกก่อนนั่นเองใครให้กำเนิดลูกก่อนก็มีโอกาสเป็นภรรยาคนแรกนะคะนี่ก่อนที่จะแต่งงานนะคะนักแสดงคนนี้คบหาดูใจกับแฟนสาวหลายคนในเวลาเดียวกันด้วยค่ะประเด็นสำคัญก็คือแฟนสาวเหล่านี้ก็รู้จักกันทั้งหมดนะคะ <laughs> แล้วก็ทุกคนก็แบบเออไม่รู้จริงเปล่าเนาะเขาก็แบบอยู่ในตึกเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ จริงๆก็เดายากนะเพื่อนๆเนาะเพราะเราก็ไม่ได้อยู่ในวงการจีนแบบแบบเน้นๆแบบนี้คนนี้ไม่ใช่พระเอกไงเออคนที่มีชื่อย่ออักษร H แต่จริงๆอ่ะเออจริงๆก็เห็นแล้วล่ะว่าคำตอบคือใครก็ไม่น่าเชื่อเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาเป็นดาราเจ้าบทบาทเป็นดาราสมทบเล่นในหลายๆเรื่องกันเลยทีเดียวนะคะ พวกเราโอ้ยเห็นหน้าแล้วอ๋อกันเลย <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็อยู่ที่การตกลงกันในครอบครัว ถ้าเขาสามารถจะดูแลลูกๆได้ดูแลผู้หญิงทุกคนได้ แล้วก็ผู้หญิงของเขาทุกคนไม่มาทะเลาะตบตีกันจนเป็นข่าวอื้อฉาวอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมเขาจะมีฮาลงฮาเลมก็แล้วแต่เขานะคะ อ่ะละค่ะ <laughs> เฮ้ยพูดไม่ได้พูดชื่อไม่ได้นะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเพื่อนๆสามารถจะแบบยังไงดีล่ะอืมต้องต้องเข้าไปดูในคอมเมนต์นะเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างมีในคอมเมนต์นะเพื่อนๆสำหรับทุกทุกอย่างที่เป็นโพสต์ในจีนเนี่ยโอ้โหคอมเมนต์ดุเดือดแล้วก็เราก็รู้จักในนั้นเหมือนกับใน TikTok ของไทยนี่แหละ เราก็สามารถจะรู้คำตอบได้จากในคอมเมนต์เช่นเดียวกันไม่ว่าใครจะใบ้อะไรไปก็ตามนะคะเอาล่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยหวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ